ทำเว็บไซต์มาตั้งนานแต่ยังเปิดสร้างรายได้กับ Google AdSense ยังไม่ผ่าน มาดู 9 วิธีสร้าง traffic ให้กับเว็บไซต์กันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ แอมก็มีเทคนิคดีๆนะคะ ที่จะนำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ก็คือเป็น 9 เทคนิคนะคะ ในการที่จะช่วยเพิ่ม traffic ให้กับเว็บไซต์ของเพื่อนๆนะคะ เหมาะสำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งทำเว็บไซต์ขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็เราไม่ต้องการรอเพียงแค่ SEO ถูกไหมคะ เพราะว่าก็อย่างที่หลายๆคนทราบนะคะว่าถ้าเกิดว่ากระบวนการของ SEO จะให้ได้ผลดีจริงๆนะคะ ก็ต้องใช้ระยะเวลานานถึง 6 เดือนด้วยกันนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเว็บไซต์ใหม่เราจะทำยังไงนะคะ ให้มี traffic เข้ามาที่เว็บไซต์ของเรานะคะ แอมมีทั้งหมด 9 วิธีนะคะ ซึ่งแอมได้ทดลองใช้งานกับตัวเองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงเว็บไซต์ SEO in Need นะคะ ที่แอมเพิ่งทำขึ้นใช่ไหมคะ ก็คือเพื่อแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับการทำเว็บไซต์นี้นั่นเองนะคะ เว็บนี้แอมตั้งใจทำมาก แล้วก็แอมสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ ภายในระยะเวลาเพียง 1 เดือนนะคะ หลังจากเปิดเว็บไซต์ขึ้นมา แล้วก็ได้รับการ approve นะคะ ภายใน 24 ชั่วโมงเลยนะคะ จาก Google AdSense นั่นเอง ซึ่ง ในการที่ทาง Google AdSense เขาจะ approve แต่ละเว็บไซต์เพื่อเข้าร่วมโปรแกรมAdSense นะคะเขาก็จะมีหลักเกณฑ์อยู่หลายอย่างด้วยกันนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือ traffic นั่นเองเนาะ โอเค เอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันได้เลยค่ะ ก่อนทุกคนจะไปชมคลิปวิดีโอกันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาที่ช่องของแอมเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ฝากกด subscribe ให้กับ channel ของเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำงานของเราด้วยนะคะ โอเค ไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็น 9 วิธีนะคะที่เรารวบรวมมาให้นะคะ ซึ่งจะสามารถช่วยสร้าง traffic ได้ในทั้งระยะสั้นและระยะยาวนั่นเองนะคะ ค่ะวิธีที่1นะคะก็จะเป็นการทำ Content Pillar นั่นเองนะคะ Content Pillar คืออะไร Content Pillar ก็คือการที่เรากำหนดเนื้อหาคอนเทนต์ของเรานะคะให้เป็นหมวดหมู่นั่นเองนะคะมีความสอดคล้องใกล้เคียงกันนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเขียนคอนเทนต์เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะเราก็จะแยกประเภทหัวข้อออกไว้เลยนะคะก็คือจะเป็นเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาหรือว่าเลี้ยงสัตว์อื่นๆถูกไหมคะอันจะเป็นหัวข้อหลักทีนี้ถ้าเกิดว่าในเรื่องแมวเราก็จะมาแยกหัวข้อย่อยว่า มาแยกหัวข้อย่อยเกี่ยวกับประเภทของแมวเกี่ยวกับนิสัยของแมวเกี่ยวกับอาหารของแมวยิ่งถ้าเราแยกย่อยได้เยอะแล้วก็ได้ มากเท่าไหร่นะคะ นั่นก็เป็นข้อดีที่ว่าเราจะสามารถทำคอนเทนต์ที่แบบว่ามันจะมีเป็นความรู้ที่เชื่อมโยงกันนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นความรู้ที่เชื่อมโยงสอดคล้องกันนะคะในบนเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะคะ ลักษณะนี้นะคะเราจะเรียกว่า Content Pillar นั่นเองค่ะ การเขียนบล็อกใช่ไหมคะคอนเทนต์ก็คือหัวใจสำคัญเลยนะคะ นอกจากการทำ SEO แล้วยิ่งเป็นคอนเทนต์ที่ให้ข้อมูลให้ความรู้ได้มากเท่าไหร่นะคะ ก็จะยิ่งส่งผลดีต่อการจัดอันดับเว็บไซต์ของเราเพื่อให้คนเข้าถึงได้นั่นเองนะคะ ต่อมาในส่วนของข้อ 2 นะคะแอมก็จะมีการกำหนด keyword นะคะ เลือกใช้ keyword ที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ ซึ่งการหา keyword ของแอมนั้นแอมก็จะใช้อยู่ 2 แบบนะคะ ก็คือใช้ keyword ที่มี Search Volume ที่ค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อที่เว็บไซต์เรานะคะจะสามารถมีโอกาสไปแสดงผลนะคะ สมมติว่า keyword ที่แอมเลือกใช้มีการ search ต่อเดือนแบบเป็นหลายแสนหลายแสนครั้งต่อเดือนอย่างนี้นะคะ เชื่อว่าตรงนั้นก็จะมีเปอร์เซ็นต์สำหรับเว็บไซต์ของเราที่จะสามารถขึ้นไปแสดงผลสำหรับการค้นหาในแต่ละครั้งได้นั่นเองนะคะ ซึ่งเครื่องมือที่แอมเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็น Keyword Surfer นะคะ ซึ่งแอมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะสำหรับการติดตั้งนะคะ แล้วก็การใช้งานสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆสามารถดูได้ที่คลิปก่อนหน้านี้ของแอมได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับประเภทที่ 2 นะคะแอมก็จะเลือกใช้เป็นแบบ long tail keyword นะคะ long tail keyword ก็คือเป็น keyword ที่ค่อนข้างที่จะเฉพาะเจาะจงนะคะ มีคู่แข่งน้อยที่จะเลือกใช้ keyword นี้นะคะ ซึ่งจำนวนการค้นหาก็น้อยลงไปตามด้วยเช่นกันนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็น keyword ที่เฉพาะเจาะจงใช่ไหมคะ ความเป็นไปได้ที่เว็บไซต์ของเราจะเข้าถึงผู้ค้นหานั้นก็เป็นไปได้สูงเช่นกันค่ะ วิธีที่ 3 ก็คือการทำ on page SEO นะคะ เอาจริงๆแล้ว on page SEO นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ทำบล็อกเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะให้ผลในระยะยาวนะคะ แต่ว่าเราก็จำเป็นที่จะในขั้นตอนเริ่มแรกนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องทำสิ่งนี้นะคะ ก็คือการปรับแต่ง on page SEO บนในแต่ละบทความของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการนะคะแอมก็ได้ทำคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ของแอมเนาะโอเค ถ้าอย่างนั้นเราจะข้ามไปนะคะในส่วนของ on page SEO เนาะวิธีที่ 4 นะคะ วิธีที่ 4 ก็คือการสร้างลิงก์ภายในหรือว่า link building นั่นเอง หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะเกี่ยวกับการทำ link building นะคะ link building ก็คือการใส่ลิงก์เชื่อมโยงระหว่างกันในแต่ละบทความบนเว็บบล็อกของเรานั่นเองนะคะ อันนี้นะคะยกตัวอย่างเว็บไซต์ของแอมเองนะคะ ในแต่ละโพสต์นะคะของแอมแอมจะมีการทำ link building ลักษณะนี้ไว้นะคะ ในแต่ละโพสต์นะคะแอมก็จะเชื่อมโยงไปยังโพสต์อื่นๆนะคะที่มีความใกล้เคียงกันมีเนื้อหาที่สอดคล้องกันนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นอะไรลักษณะประมาณนี้นะคะคือแล้วก็พยายามใส่ในทุกๆโพสต์นะคะลิงก์แต่ละบทความให้เชื่อมโยงกันนั่นเองนะคะอันนี้เราจะเรียกว่าการทำ ลิงก์ภายในนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ วิธีการที่5นะคะอันนี้จะบอกว่าช่วยได้อย่างมากเลยนะคะสำหรับคนทำบล็อกเนาะ ช่วยได้มากเลยนะคะก็คือการใส่รูปภาพในแต่ละ โพสต์ของเรานั่นเองหรือว่าแต่ละบทความนั่นเองนะคะการใส่รูปภาพอย่างเดียวไม่ได้นะคะเราจะต้องมีการทำการ optimize รูปภาพของเราด้วยถ้าเราใส่รูปภาพไปแล้วซึ่งการทำ optimize หรือว่า image SEO แอมก็ได้มีคลิปวิดีโอสอนไปด้วยแล้วนะคะก่อนหน้านี้ยังไงเพื่อนๆลองไปดูวิธีการกันได้เลยนะคะนอกจากที่คนเขาจะเข้าถึงเว็บไซต์ของเราในหน้าการค้นหา Google ในหน้าที่เป็นตัวอักษรแล้วใช่ไหมคะเขายังสามารถเข้าถึง ในหน้าที่เป็น รูปภาพได้ด้วยถ้าเกิดว่าเขาค้นหาด้วยรูปภาพอย่างนี้นะคะเนี่ย ถ้าเป็นรูปภาพอย่างนี้ก็จะเข้ามาถึงที่เว็บไซต์ของเราได้เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเราใช้รูปภาพ ถ้าเกิดว่าเรามีการใส่รูปภาพในบทความของเราแล้วก็ได้ทำการ optimize ด้วยนะคะรูปของเราก็จะมาปรากฏในหน้านี้แม้ว่าบางครั้งโพสต์นั้นของเราอาจจะไม่ได้ขึ้นในหน้าแรกแต่รูปภาพในโพสต์นั้นของเรากลับมาขึ้นในหน้านี้นะคะในหน้าการค้นหาด้วยรูปภาพการค้นหารูปภาพแบบนี้นะคะ เนี่ยแหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความสำคัญนะคะในการทำบล็อกเนาะรูปภาพก็เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เด็ดขาดนะคะในการเขียนบล็อกนะคะ ไปในวิธีที่6นะคะวิธีที่6ก็คือแอมแนะนำให้เขียนโพสต์นะคะให้เราไปเขียนโพสต์ในเว็บ หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะแล้วก็ใส่ลิงก์นะคะใส่ลิงก์เพื่อลิงก์ไปยังเว็บไซต์ของเราอย่างเช่นพวก Blockdit นะคะ Readme พันทิปอะไรแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่ทำเว็บเกี่ยวกับท่องเที่ยวเงี้ยแอมก็แนะนำ Readme เลยนะคะอันนี้
ก็จะเป็นวิธีที่ดีนะคะ เนื่องจากว่าเราได้ backlink นะคะลิงก์มายังเว็บไซต์ของเราจากเว็บไซต์ที่มีคุณภาพนั่นเองค่ะ
7นะคะวิธีที่7ก็คือการ แชร์นะคะแชร์ลงไปบนโซเชียลมีเดียนั่นเองวิธีนี้นะคะจะได้ผลดีมากๆเลยนะคะถ้าเราแชร์ลงไปถูกกลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะคะเช่น แชร์ลงในกลุ่ม Facebook ต่างๆที่มีความสนใจคล้ายกันกับ บล็อกที่เราเขียนนะคะแล้วก็แชร์ลงไปยังกลุ่มต่างๆเหล่านั้นนะคะเราจะได้คลิกเพิ่มมาอย่างมากเลยนะคะแล้วก็แชร์ไปยัง Twitter นะคะพร้อมใส่แฮชแท็กนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาบทความของเรานั่นเองนะคะก็จะช่วยได้เช่นกันนะคะให้คนเข้าถึงบทความของเรานั่นเอง
วิธีที่ 8 นะคะ วิธีนี้อาจจะไม่ใช่วิธีที่สามารถทำได้ฟรีนะคะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเห็นผลได้ทันทีเลย เนื่องจากว่าเราใช้ Facebook Ad นั่นเองนะคะ โดยให้ทุกคนนะคะเลือกยิง ad เป็นแบบ traffic นะคะ ก็คือใช้รูปภาพนะคะ แล้วก็เลือกการโฆษณาแบบ traffic นะคะ แบบ traffic แบบต่อคลิกอะค่ะใน Facebook เขาจะมีอยู่เนาะวิธีการทำโฆษณาบน Facebook อันนี้ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับหลายๆเว็บของแอม โดยเฉพาะเว็บท่องเที่ยวนะคะ เราก็จะใช้รูปภาพหนึ่งรูปแบบเอารูปภาพที่แบบคิดว่าคนน่าจะสนใจ และทีนี้เราก็ ใส่ ข้อมูลต่างๆ แล้วก็ใส่ลิงก์เชื่อมโยงไปยัง บทความของเรานะคะ ทีนี้พอคนเขาเห็นรูปภาพใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นรูปภาพที่แบบสวยเขาสนใจ เขาก็จะคลิกเข้าไปยังบทความของเราเพื่อ ไปอ่านหรือว่าดูรูปภาพเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 9 นะคะ นี่คือพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยถ้าเกิดว่าใครที่ ทำเว็บบล็อกนะคะ จะต้องเปิดใช้งาน Google Analytics แล้วก็ Google Search Console นะคะ เพราะว่า 2 ตัวนี้นะคะ เขาก็จะเป็นตัวที่จะเก็บข้อมูลสถิติต่างๆของ Google เกี่ยวกับเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะคะ การ tracking ต่างๆ การเข้าถึงเว็บไซต์ของเรา อันนี้แนะนำว่าให้ใช้งานตัวนี้เพื่อที่เราจะได้นำมาวิเคราะห์กลุ่ม audience กลุ่มผู้ใช้งานเว็บไซต์ของเรานะคะ เขาเข้า มายังเว็บไซต์ของเราจากช่องทางไหน เขาเข้ามาเว็บไซต์ของเรา ด้วย keyword อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเราก็จะสามารถนำข้อมูลต่างๆ ทั้งหมดเหล่านั้นนะคะ มาเป็นไอเดียต่อไปในการที่เราจะทำคอนเทนต์ ในอนาคตนั่นเองนะคะ หมายถึงว่าการเขียนบล็อกอื่นๆ เพิ่มเติมในอนาคต ตัวนี้ก็จะเป็นไอเดียให้เราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ พร้อมทั้ง report ต่างๆ เพราะว่า Google เขาก็จะเก็บข้อมูลต่างๆไว้นะคะ เราก็สามารถเปิดดู report เกี่ยวกับเว็บไซต์ของเราได้ทุกเมื่อทุกเวลาเลยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่อยาก ยุ่งยากวุ่นวายนะคะ สามารถเปิดใช้งานได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ โดยการติดตั้ง Google Site Kit นะคะ plugin เนาะบน WordPress ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่รู้ว่าวิธีการจะทำยังไงนะคะ ก็สามารถคลิกชมวิดีโอของแอมได้เลยนะคะ เพราะว่าแอมมีการสาธิตวิธีการใช้งานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถทำได้อย่างง่ายดายเลย เพียงแค่ติดตั้ง plugin นะคะ แล้วก็กดเชื่อมต่อแต่ละบริการของ Google ที่เราต้องการนั่นเอง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมี Google Analytics และก็ Google Search Console นะคะ ซึ่งในอนาคตถ้าเกิดว่าเว็บไซต์ของเรามี traffic เข้ามาพอสมควรแล้วนะคะ เราก็สามารถเปิดใช้งาน Google AdSense เพื่อเปิดสร้างรายได้ เปิดรับโฆษณากับ Google AdSense ได้นั่นเองนะคะ
แอมก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะคะที่กำลังเริ่มทำเว็บไซต์นะคะแอมก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของเพื่อนๆต่อไปนะคะเพื่อนำไปปรับใช้ให้กับเว็บไซต์ของตัวเองเพื่อ สร้าง traffic ให้กับเว็บไซต์แล้วก็สำหรับการเปิดสร้างรายได้กับ Google AdSense ต่อไปนั่นเองนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามนะคะสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันสำหรับคลิปหน้านะคะมาดูกันว่าแอมจะมีข้อมูลอะไรนะคะมาแบ่งปันให้กับทุกคนอีกค่ะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย